ครอบครัวนี่แหละครับ คือ คำพูดที่ดีอยู่ในมหาภูเนี่ยภพมหาภูที่เราตกฟากเนี่ย คือดาวพุธดาวคำพูด การทำงานคือใช้คำพูดนะครับ ปีนี้ที่โดดเด่นนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่คือรายการโหนสยาม กับกระผมชายชัยภูมิ
เพราะเรื่องงานเนี่ย ตกฟากดาวเสาร์เนี่ยพฤหัส
สถานีโทรทัศน์แห่งนี้รวมถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
ดาวดาวดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ภพมหาทรัพย์เนี่ย
ในโลกออนไลน์ทั่วไปคุ้นเคยกันกับรายการนะครับเป็นประจำเราเจอเราพบเราเจอกัน ในลักษณะการแบบนี้
เพราะว่า
นำเอากระผีกลิ้นความ
พระอาทิตย์ย่างยี่สิบเก้ามันตก
ลึกลับซับซ้อนแห่งความเป็นสังคม
ดาวเสาร์นะครับ มหาทรัพย์
ทุกแง่ทุกมุมเอามาขยับขยายให้ท่านได้ชมได้รับทราบความเคลื่อนไหวในเวลาแห่งสังคมปัจจุบันเราท่านนะครับ
แต่
วันนี้เราจะเริ่มต้นไปที่อาจารย์อ้นสิบแต้มหมอดูตาทิพย์ จะฝากข้อความไปถึงอาจารย์อ้นสิบแต้มยังไงก็มีตัววิ่งอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ
การเงินที่ดีนะครับ
อาจารย์อ้นสิบแต้มจะมาทำนายทายทักบอกกล่าวถึง ช่วงชีวิตของแต่ละผู้แต่ละคนที่มีปัญหาค้างคา คนเราค้างคาไม่เหมือนกันนะครับอยากจะถามเออนักจิตวิทยาชาวบ้านประมาณนั้นต้องมอบให้ท่านผู้นี้เลยอาจารย์อ้นสิบแต้มหมอดูตาทิพย์นะครับพบปะ ว่าด้วยเรื่องอะไร เรียนเชิญอาจารย์อ้นเลยครับ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ก็มาพบกับผมอาจารย์อ้นสิบแต้มเช่นเคยนะครับในหน้าที่ของผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ดีนะครับวันนี้ก็จะมี มาตอบคอมเมนต์กับให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวจะโฟนอินเข้ามาดูด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวก็รอสายสักแป๊บนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับวันนี้ก็อาจารย์ก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านครับ ตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ที่คอมเมนต์ไว้ แล้วก็ มีทักมาว่าจะดูดวงด้วยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอ
ได้ยินค่ะ
ขอทราบวันเดือนปีใหม่อีกทีหนึ่งครับ เกิดวันอะไรครับ
วันวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ที่เท่าไหร่ครับ วันศุกร์ที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามค่ะ
เดือน
วันที่ยี่สิบสาม
ครับ
เดือน เดือนธันวาค่ะ
พศครับ
สองห้าสามเจ็ดค่ะ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณแป๊บนึงนะครับฟังฟังฟังดูนะครับ
ค่ะ
อืม ไม่ทราบชื่อคุณอะไรครับ
น้ำผึ้งค่ะ
ครับน้ำพึ่งฟังนะครับเกิดวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
เกิดวันศุกร์อยู่ภพจุตินะครับก็เป็นคนค่อนข้างที่จะอัธยาศัยดีนะครับแต่ดาวตกฟากไปที่ดาวพฤหัสนะครับเป็นคนที่ คิดอะไรหลายเรื่องนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเองนะครับ ตัวเราเองไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเราเองนะครับ
ค่ะ
ความคิดคิดทีหลายเรื่องนะครับวางแผน ก็บางทีไม่กล้าตัดสินใจทำลงไปนะครับเพราะเราไม่เชื่อมั่นตัวเองนะครับ แต่มีความผูกพันกับคนแก่คนเฒ่านะครับที่คอยเกื้อหนุนอุปถัมภ์เรานะครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับอยู่กับปู่ย่าตายายในวัยเด็กมาหรือเปล่าครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ในวัยเด็กนะครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าดวงธรรมชาติตกฟากราหูนะครับปู่ย่าตายายเลี้ยงมาในวัยเด็กหรือมีความผูกพันกับท่านนะครับ
ค่ะ
เอออยากสอบถามเรื่องอะไรครับ แนวทางชีวิต อยากจะทราบเรื่องอะไรครับสอบถามเรื่องอะไรดีครับ
เอ่อ ถ้าเราลงทุน เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ เหมือนเราลงทุนของไปพนักเราจะได้เงินกลับคืนมานะ
ลงทุน คือธุรกิจส่วนตัวเหรอครับ เอ่อ โทรศัพท์ขอโทษนะครับมีคลื่นมีคลื่นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ได้ยินอาจารย์พูดตลอดไหมครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ครับสัญญาณไม่ค่อยดีเหรอครับอยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
ครับขออนุญาตถามอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
อยู่บนเขาเหรอครับ
ชุมพรค่ะ
ที่ไหนนะครับ
อยู่ตรงอยู่แถวไปไปอยู่ชุมพรค่ะ
ชุมพรเหรอครับอ๋อคนใต้เหรอครับ
ไม่ใช่คนใต้ค่ะ
แต่แต่อยู่จังหวัด
มาทำงานที่ใต้ค่ะ
อ๋อขอโทษนะครับพื้นเพเดิมนี้อยู่ที่ไหนครับบ้านเกิด
กำแพงเพชรค่ะ
อ๋อแล้วรู้จักดูอาจารย์มาจากที่ไหนครับ
รู้จัก กับไพศาลนะคะ
อ๋อ โอเคครับ
รู้จักกับไพศาลนะคะ
ครับครับอันนี้ก็คือเราลงทุน
แล้ว
เราลงทุนอะไรไปครับ
เกี่ยวกับความรัก ราบรื่นดีไหม ทำสบู่ค่ะ
ลงทุนทำสบู่ไปเหรอครับ
ค่ะ เหมือนเราโอนตังค์ให้เขาไปแล้วแล้วเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ของอ่ะ
เออเป็นจำนวน
แล้วเราจะได้เงินคืนไหมคะเขาบอกให้โอนไปอีกรอบนึง
เป็นจำนวนเยอะไหมครับ
สองหมื่นนะคะ
สองหมื่นเหรอครับ เดี๋ยวครับตอนนี้อายุเข้าย่างยี่สิบเก้าใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคำนวณแป๊บนะครับ ครับย่างยี่สิบเก้าเรามีตกความเครียดนะครับอยู่โลกาวินาศโดยหัวสมองนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องใช้คำพูดเราให้ดีครับเพราะว่าใช้คำพูดเจรจาที่จะ ได้คุณนะครับ เราต้องพูดจาแต่ถ้าถามว่าให้โอนไปอีกไม่ต้องโอนนะครับ
เขาว่าถ้าเราไม่โอนไปนี่คือว่าเราก็ไม่ได้เงินคืนนะคะ
มันต้องใช้เหตุและผลด้วยนะครับการทำธุรกิจ เงินก็เงินของเรานะครับเราโอนไปแล้วมันก็เป็นของเราถ้าเขา แฟร์ๆกับเราเขาก็ต้องคืนเราดิครับ
อืม
ธุรกิจก็คือธุรกิจนะครับถ้าคนทำงานจริงๆเขาจะไม่มีเอาเปรียบนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราโอนไปอีกเราน่าจะ โลกาวินาศซ้ำแน่นอนครับ
อ๋อ แล้วความรักอะคะ
ความรักก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับตอนนี้ณปีนี้นะครับ ถามว่าปัญหาในที่นี้เราเรากังวลใจอยู่หรือเปล่าครับณตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมครับ เพราะว่า ดาวประธานจากดาวจันทร์ตกฟากดาวพฤหัสเราใช้
ค่ะ
สมองที่ผมบอก ข้างต้นมาว่าหลายเรื่องสี่ห้าเรื่องคิดทีครับ คิดวิตกกังวลอยู่เรื่อยครับ เราก็จะคิดอยู่อย่างเงี้ยครับเราต้องปล่อยวางแล้วใช้คำพูดครับใช้คำพูดการเจรจาการทำงานของเราใช้
ค่ะใช่ค่ะ
ครอบครัวนี่แหละครับคือ คำพูดที่ดีอยู่ในมหาภูเนี่ยพบมหาภูที่เราตกฟากเนี่ย คือดาวพุธดาวคำพูดการทำงานคือใช้คำพูดนะครับ ปีนี้ที่โดดเด่นนะครับ
อืม
เพราะเรื่องงานเนี่ย ตกฟากดาวเสาร์เนี่ยเพื่อดาวดาวดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ภพมหาทรัพย์เนี่ยมันต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อยหรือน้ำเหือต้องกระจายสองเท่าครับถึงจะได้เงินนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าพระอาทิตย์ย่างยี่สิบเก้ามันตก ดาวเสาร์นะครับภพมหาทรัพย์ แต่ดวงที่จะตกการเงินที่ดีมากคือหลังวันเกิดปีนี้นะครับ
ค่ะ
ย่างสามสิบจะตก การเงินที่ดีนะครับ ตกการเงินที่ดียิ่งเลยครับ แล้วความรักนะตอนนี้คือมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้ว อยู่ด้วยกันไหมครับ แฟนอยู่ด้วยกันไหมครับ
อะไรนะคะ
แฟนอยู่ด้วยกันไหมครับ
ก็ เขาไม่ค่อย ว่างงานเราไม่ค่อยว่างงานนะคะ มาบ้างไม่มาบ้างค่ะ
เหรอครับเออถามขออนุญาตถามคือเรารัก แฟนคนนี้มากไหมครับ
มากค่ะ
ถ้ามากก็จะไม่แนะนำอะไรนะครับแต่ถ้าตัดใจได้ไม่ไหร่อาจารย์จะแนะนำนะครับ
แนะนำได้ค่ะไม่เป็นไร
ก็ไม่เรายังมีความรักให้กับเขาอยู่
คือ ดีหรือไม่ดีอะค่ะ
ก็ในอนาคตจะดีครับ ถ้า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 เราคบอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่ครับแต่ถ้าในวันที่ไม่ไม่ได้คบกับแฟนคนนี้แล้ว เดี๋ยวค่อยหาคันร้องอีกทีก็ได้ครับไปในเกณฑ์ที่ดีครับ ตัวเราเองก็ต้องตัดสินใจครับ
อ๋อค่ะ
ตัวเราเองต้องตัดสินใจครับ
แล้วถ้าเรา อ๋อ แล้วถ้าเราเสี่ยงโชคจะได้โชคลาภไหมคะ
หลังวันเกิดได้โชคลาภที่เกินคาดแน่นอนครับและการเงินมาที่ไม่ได้คาดหวังแน่นอนครับ
หลังวันเกิดอ๋อค่ะ
แต่ถ้าถามปีนี้นะครับปีนี้ปีนี้ก็มีการเงินที่เข้ามาแต่ไม่ได้เก็บครับ
อ๋อ
พอได้ใช้นะครับ พอได้ใช้พอได้ บริหาร แต่ไม่ได้เหลือเก็บอะครับ
อ๋อค่ะ
เอ่อขออนุญาตมี ลูกยังครับ
มีแล้วค่ะ
ครับเอ่ออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบค่ะ
อืมเพราะดาวเราตกฟาก ดาวบุตรไงครับดาวบุตร ก็อาจจะชื่นอกชื่นใจ เกี่ยวกับลูกนะครับ คือรออีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ก็ก็พอประมาณนะครับอันนี้เพิ่งต้นปีมกราอยู่นะครับ
ค่ะ แต่คือถ้าเราลงทุนอะไรไปนี่คือ ไม่ได้ใช่ไหมคะเสี่ยงไม่ได้ใช่ไหม
ก็มันมันมีทั้ง ถ้าลงทุนซ้ำไปอย่างเมื่อกี้อย่างข้างต้นที่ก้าวไปนะ ไม่น่าได้คืนนะครับ แล้วก่อนหน้านี้
ไม่น่าได้
ธุรกิจดีดีไหมครับก่อนหน้านี้มาครับ
เพิ่งทำอะค่ะ
เพิ่งทำแล้วก็
เพิ่งลงทุนไป
ลงทุนไปแล้วก็ยังไม่ได้สินค้าเลยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองดู
เขาบอกว่าต้องโอน
ที่ไหนมา
โอนให้อีกก่อนค่ะเขาถึงจะโอนเงินที่เราโอนไป กลับคืนมาค่ะ
อืมเคยดูข่าวมั่งไหมครับเนี่ย ดูข่าว
ก็ ไม่ค่อยได้ดูค่ะ
คอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันผิดปกติแล้วครับ
ไม่
แล้วดวงเราก็ตกไปตัวหนึ่งด้วยครับมันผิดปกติแล้วครับ
อืม
เงินเราต้องสองหมื่นนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ค่ะ
เขาเขาให้ คำพูดไว้ยังไงครับว่าอยู่ติดติดอะไรถึงยังไม่ส่งออเดอร์ให้หรือยังไงครับ
ค่ะเขายังไม่ได้ส่งออเดอร์ค่ะคือเขาว่าเราต้องโอนไปเพิ่มอีกห้าพันนะคะคือออเดอร์ถึงจะมาค่ะ แล้วก็โอนเงินกลับคืนมาให้ค่ะ
ครับเราหมดแล้วหมดอีกเก็บห้าพันไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องโอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ ฟังไว้เป็นวิทยาทานนะครับเพราะว่า ผมก็ได้แค่ให้แนวทางนะครับการตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามดวงถึงปีนี้มันก็มีดวงที่ตกอยู่นะครับ
อืม
ตกในที่นี้ก็คือเนี่ยแหละความเครียดหรือว่า ถูกอาจจะถูกหักหลังได้ครับ แล้วนอกจากธุรกิจส่วนตัว ทำงานทางด้านอื่นอีกไหมครับ
ก็รับจ้างทั่วไปอะค่ะ
อ๋อแต่อันนี้คือจะเริ่มต้นทำธุรกิจสบู่เก็บหอมออม ริบ
ค่ะ
มาก็อยากจะลงทุนเป็นการขายออนไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าถามดาวเกิดเราอะถ้าจะเป็นแม่ค้าคนกลางอะ ก็ ก็ตรงกับดาวเกิดเรานะ ดาวศุกร์เนี่ย ดาวการค้าขายเนี่ย ถ้าเราทำค้าขายทางด้านอื่นเป็นไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเป็นอะค่ะ
ไม่เป็นใช่ไหม ครับก็ณตอนนี้ก็ ดวงย่างยี่สิบเก้าอย่างที่กล่าวไว้นะครับดาวตกโลกาวินาศโดยหัวสมองนะครับการเครียดการกุ้มอกกุ้มใจนะครับ แต่การเงินอาจจะมีเข้ามานะครับโดยดาวเสาร์แต่เราต้องแลกด้วยน้ำเหือนะครับแต่ก็ไม่เหลือเก็บนะครับปีนี้นะครับ
ค่ะ
ปีนี้โดดเด่นคือต้องใช้คำพูดครับ ส่วนปีหน้านะครับ ย่างสามสิบตกมหาทรัพย์ครับอาจจะได้โชคจากคนแก่คนเฒ่าหรือพ่อไม้นะครับ ในอนาคตนะครับหรือเป็นคู่ครองนะครับ ครับมีอะไรจะถามอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ครับถ้าสงสัยอะไรก็ค่อยทักมาถามอาจารย์ใหม่ได้ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นอัน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากผู้ชมทางบ้านนะครับอยู่จังหวัดชุมพรนะครับ แต่ก็เป็นคนกำแพงเพชรนะครับ ก็วันนี้ผมอาจารย์อ้น หมดเวลาเวลาหมดนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ ถ้าสนใจดูแนวทางครรลองชีวิตนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อยู่ตามข้างล่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็พยากรณ์ต่อไปครับครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ